คลิปนี้ SAM พาชมทรัพย์บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ย่านพุทธมณฑล ใครที่กำลังมองหาทรัพย์บ้านเดี่ยวเพื่อรองรับครอบครัวขนาดใหญ่ต้องหลังนี้เลย รหัสทรัพย์ สาม เอ หนึ่งห้าสองสอง บ้านเดี่ยวโครงการรัตนาวดีพื้นที่ หนึ่งร้อยสองจุดห้า ตารางวา ขนาด ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน บริเวณข้างบ้านมีพื้นที่ให้สามารถปรับแต่งเป็นโซนการ์เด้นสำหรับใครที่ชอบพื้นที่สีเขียวไว้ผ่อนคลาย บริเวณอีกด้านถูกปรับแต่งปูพื้นที่ใหม่ให้ใช้สอยได้อย่างเต็มที่บริเวณโซนหลังบ้านยังมีพื้นที่กว้างสำหรับโซนซักล้างอีกด้วย บ้านหลังนี้มีจุดเด่นอยู่หลายจุด เข้ามาภายในตัวบ้านจะพบกับโถงกลางขนาดใหญ่ที่ปรับเป็นโซนสำหรับรับแขก นอกจากนี้ยังมีส่วนของห้องนั่งเล่นสำหรับเป็นพื้นที่ไว้เล่นเกม ดูหนัง ฟังเพลง และไว้สำหรับทำกิจกรรมสนุกๆรองรับทุกคนในครอบครัวบริเวณพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านยังมาพร้อมกับโซนครัวขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อไปยังพื้นที่ข้างบ้านได้ และยังมีห้องน้ำขนาดใหญ่อีกหนึ่งห้อง ไปต่อกันที่ชั้นสองเลยค่ะ บันไดของบ้านหลังนี้จะอยู่บริเวณด้านหลังติดกับโถงกลางบ้าน ทำให้ภายในบ้านดูเป็นสัดส่วนแต่ละพื้นที่ได้อย่างชัดเจน บริเวณชั้นสองจะเป็นโซนสำหรับพักอาศัยแบ่งเป็นหนึ่งห้อง Master Bedroom ที่ถูกตกแต่งให้มี Walk-in Closet และยังเชื่อมต่อกับห้องน้ำขนาดใหญ่ที่มีอ่างจากุชิภายในตัว และอีก สาม ห้องนอน ขนาดแต่ละห้องที่กว้างและสามารถวางเตียง queen size ได้เลย และที่บริเวณชั้นสองนี้ยังมีโถงกลางมาให้อีกด้วย ได้พื้นที่ใช้สอยเยอะสุดๆ ครอบครัวใหญ่สมาชิกในครอบครัวเยอะแค่ไหนก็เอาอยู่ ยังไม่หมดแค่นี้ เพราะบริเวณข้างบ้านของหลังนี้ยังถูกต่อเติมเพิ่มอีกหนึ่งห้อง มาพร้อมห้องน้ำในตัว เหมาะสำหรับทำเป็นห้องซ้อมดนตรี หรือจะจัดปาร์ตี้ก็ไม่รบกวนคนในบ้านสำหรับใครที่สนใจหลังนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะเนื้อที่กว้าง พื้นที่ใช้สอยเยอะสุดๆ แถมโครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส แล้วยังมีสวนสาธารณะอีกด้วย โครงการรัตนาวดี ตั้งอยู่ในโซนที่อยู่อาศัยเดินทางเข้าออกสะดวก เพราะอยู่ติดกับถนนทวีวัฒนาใกล้มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีสำนักงานเขตทวีวัฒนาและพุทธมณฑล หรือมหาวิทยาลัยมหิดล และศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกก็อยู่ไม่ไกลใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยว big size สำหรับครอบครัวใหญ่ต้องทรัพย์นี้เลย รหัสทรัพย์ สาม เอ หนึ่งห้าสองสอง